สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่พี่น้องจ้า อ้าวพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็แล้วดำนาแล้วก็ฟ้าวเข้าป่ามาหาเห็ดเด้อ เห็ดละโงกออกแล้วเด้อจ้า เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ด หลายๆเห็ด ผู้ใดดำนายังบ่ทันแล้ว ลกกายังบ่ทันแล้วก็ฟ้าวลกฟ้าวดำฟ้าวมาหาเห็ดเข้าป่าเด้อ สาวอีสานหาเห็ดแกงก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ย ไปเบิ่งธรรมชาตินำเฮา ไปเบิ่งเห็ดนำกัน จากที่ดำนามาหลายมื้อ สาวอีสานมื้อนี้แวะเข้าป่าแล้วได้เห็ดอีหลีละเบ้อพี่น้องเอ๋ย เห็ดอันไข่เหลืองเด้อจ้านี่ แกงกินแซ่บแซ่บ สูตรน้ำฮ้อนๆจ้า มีแต่เห็ดไข่เหลืองมื้อนี้ เป็นหน่วยออกปอกแอกแป๊กอยู่ แกงพอดีเป็นตาแซ่บ มามาพี่น้องตามสาวอีสานมา สาวอีสานสิพาพาเลาะป่ามื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศ อยู่แต่นาทุ่งไร่ทุ่งนาหลาย แดดก็แห้งแห้ง ฝนก็บ่ตก อืม มีแต่ดอกงามๆ ดอกจุ่มๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ธรรมชาติอาหารอีสานบ้านเฮาฝนตกอันสามมื้อก่อนหันจ้า บัดนี้ละอาทิตย์นี้มันละออกพี่น้องเอ้ย ไปหาเอาเด้อเห็ดไข่ เห็ดไข่เหลือง แกงกินแซ่บจะได้เห็ดอันนี้ ขายอยู่บ้านนะคำนี้โลละสองร้อยเด้อนี่ เห็ดอันนี้ โตอยู่ในดินเป็นไข่ก็มีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา เจ้าแม่นว่าม่วน เข้าป่าเห็นเห็ดแล้วมีความสุขหลายจ้า อยู่แบบง่ายๆ กินง่ายๆ ดอกกระเจียวดอกไม้ธรรมชาติ อันนี้ก็เห็ดผึ้งเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งก็มี เห็ดอันข้าวแป้งก็มี เห็ดละโงกขาวก็มี เห็ดไข่ขาวก็มี ไข่เหลืองก็มี มีหลายเห็ดหลายอย่าง สาวอีสานสิไปแกงปนกัน เห็นเห็ดหยังก็เอาเบิด มันเริ่มออกแล้ว ฟ้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาฟ้าวไปหาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยเห็นเห็ดเห็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮากะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามจ้า เป็นกำลังใจให้สาวอีสานเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องรับชม โอ้ไข่มีแต่หน่วยใหญ่ๆจ้าพี่น้องหน่วยอ้วนๆ มันกำลังออก มันหม่นดินอยู่ ฝนตกอีกรอบนี่ก็เต็มป่าแล้วบัดนี้ ยามคืนก็เจ้าก็ก้าน ก้านก็เอาไว้เหลือให้สาวอีสานเก็บในเด้อ สิเอาหมดเด้อ สิเก็บยามเบ็นเอา เห็นดอกโซดอกก็เอาดอก เห็นอีกแล้วจ้าพี่น้อง มามา หม่องละสามดอก หม่องละอันสองดอก สี่ดอก เก็บรวมกันหลายๆหม่องก็ได้หม้อน้อยอยู่เด้ แกงอันดอกละขำดอกละขำโลด มามามาพี่น้อง มาเบิ่ง สาวอีสานอันเห็นอีกแล้ว หม่องนี้ก็สี่ดอกห้าดอกพู้นมาเก็บ มาเก็บเอา มาเก็บซอยกัน สะอ่อนแหนมไปแล้วเหลืองเลอะอยู่ เหลืองเออเฮออยู่ เบิ่งเอาพุ่น ธรรมชาติคักขนาดม่วน ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เด้อ เห็นเพจเห็นคลิปสาวอีสานแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมติดตามสาวอีสานเด้อพี่น้องเอ้ย มีพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ได้จังมีสาวอีสานเฮ็ดคลิปให้ได้เบิ่งเท่าซุมื้อนี้ ขอบพระคุณสำหรับผู้สนับสนุนหลักจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบพระคุณรายการที่เข้ามาโฆษณา มื้อนี้ก็ได้พอแกงละจ้าพี่น้อง ได้หม้อน้อยแล้ว ได้ถ้วยหนึ่งละถ้วยใหญ่ มาเก็บเห็ดก็เห็นมักเหลี่ยม มักเหลี่ยมได้เนาะ บ้านเจ้าเอิ้นมักเหลี่ยมเหรอ ผ่ามักเหลี่ยม เห็นแล้วคิดฮอดสมัยเด็กน้อยจ้าพี่น้อง ผู้ใดเคยผ่าแบบนี้ คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยตอนอยู่ไร่อยู่นา ผ่าครึ่งแล้วก็จิ้มเอาในมันกิน มันๆคล้ายๆหมากกระบกนี่แหละ จิ้มเอาในขาวๆมันได้กินน้อยๆแต่มันๆแซ่บๆ ไปลองกินเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เคยกิน อันนี้ก็มักกินเด้อจ้า เก็บมากินไปกินก่อน บ้านพี่น้องเอิ้นคือบ้านสาวอีสานบ่ มักกินน้อย มันสีส้มๆหวานๆ หน่วยแดงมันสิหวาน หน่วยสีเหลืองๆมันสีส้ม สาวอีสานเก็บไปกินก่อนจะกิน คือจะกินส้ม เห็นแล้วคือตอนเป็นเด็กน้อยเคยกิน เต็มต้นนี่หลายหลาย
อืม ตกซ้ำ
เก็บเห็ดหลาย จากที่ย่างมานาน ได้เห็ดพอแกงและสาวอีสานก็นั่งกินมะขามน้อยก็เด้อพี่น้องเอ้ย พักเสาเมื่อยก่อนฮอดซาเล้งแล้ว ได้มะขามน้อยก็มากินส้มจ้ำก็รสดีนี่ล่ะ แซ่บคือกัน วันนี้สาวอีสานสิไปแกงเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจ้า มีแต่เห็ดไข่เหลืองพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา อาหารบ้านเฮา สะออน มาเด้อกินมะขามน้อยก็มากินนำกัน ส้มขนาดมะขามน้อยก็กำลังใหญ่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย